สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญนะครับ เหรียญพระเกจิเมืองสุรินทร์นะครับ พระครูโอภาสนะครับผม หรือว่าหลวงพ่อสานะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับ วัดสว่างนะครับ อำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ที่ 500 บาทรวมส่งนะครับ เหรียญเก่านะครับ แล้วก็แกะได้สวยมากเลยครับผม เนี่ยด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าเหรียญสวยเลยนะครับผม 500 บาทรวมส่งนะครับ หลวงพ่อสานะครับผม วัดสว่างนะครับ จอมพระสุรินทร์นะครับผม สนใจทักทายมาครับ